ดูดีได้อีกเป็นไปได้อีก
ดูดีดูดี
เป็นไปได้อีกดูดีได้
ที่นิติพลคลินิกนิติพล อัพลุกทุกความมั่นใจของคุณ
เป็นไปได้อีกดูดีได้อีกเป็นไปได้อีก
อัพลุกใหม่เป็นไปได้อีกที่นิติพลคลินิก
คุณก็ดูดีได้อีกที่นิติพลคลินิก
พี่จิ้มครับกาแฟที่สั่งได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับ
อ่ะ
น้องป้องครับ
ครับ
สโลแกนของร้านกาแฟพี่จิ้มมีว่าไงครับ
หอมหวานมันชื่นใจพี่
เย้ ไม่ได้ไม่ถูกหอมหวานมันอะไรครับ
ไม่ถูกไม่ถูก
หอมหวานมันอะไร
หอมหวานมันอร่อยพี่
โอ้ยเอาไปเลยครับน้องป้องครับ
ขอบคุณครับ
น้องปอละครับ
เหมือนน้องป้องค่ะ
อ้าว งั้นก็ไปสิครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องปอหากินง่ายนะครับเนี่ย
พี่จิ้มค่ะ
น้องเอ
กาแฟแก้วหนึ่งค่ะ
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เดิมค่ะ
เหมือนเดิม
พี่จิ้มนี่ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ
ทำไมล่ะคะ
เหมือนเดิมแต่ก็จดตลอดเลยอะ
เดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ น้องเอนี่ก็เหมือนเดิมนะคะ
ทำไมอะคะ
อุ้ยสวยไม่สั่ง
พี่จิ้มนี่ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ
ทำไมล่ะคะ
หล่อตลอด
น้องเอนี่ก็เหมือนเดิมนะคะ
พี่จิ้มมาหนูว่าพอนะคะพี่จิ้มรอกาแฟค่ะกาแฟสัก
อ๋อ อยู่ก็จะไม่ได้ทานนะเนอะ
พี่จิ้มขโมยขโมย
อะไรอะไรอะไร นี่อะไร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 นี่
เสียงคุณนะคะเสียงคุณ
เอาไม่ใช่คนร้ายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นับ1 ถึง 10สิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นับ1 ถึง 10เป็นภาษาจีน
เจ๊กต่อซาสิแล้วแหละโอ๊ย มาทบทวนความจำอะไรพี่เปิดเองก็ได้ อุ้ย
พี่จอย อะไรใส่อะไรมาทำไมต้องใส่ถุงอะไรด้วยอะคะ
ใช่ค่ะ พี่อายเขาน้องเอ๊ะอย่าพูดดังนะคะ
อายอะไรอะคะ
พี่เป็นสิวว่าไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
สิว
จะ40ยังมีฮอร์โมนอยู่เหรอไอ้นี่ไม่ใช่สิวหรอกไอ้นี่เขาเรียกว่ามันเป็นแผลอัปมงคล ลางร้ายบอกเหตุ กาลกินี
เอาถุงคลุมไหมคะดูท่าทางจะอายมากกว่าพี่นะเนี่ย
ค่ะ เป็นแค่สิวไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยว ไปกันใหญ่แล้วค่ะสิวมันก็เกิดได้ทุกวัยค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นวัยรุ่น คนมีอายุก็เป็นสิวได้มันไม่ใช่เรื่องอะไรเลย
แต่พี่จิ้มบอกว่าเป็นกากาลินีอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่ ไม่ใช่
พี่ว่าเป็นลางร้าย
ลองไลน์เว้ย
ไปกันใหญ่แล้วค่ะถ้าเอางี้ถ้าพี่จอยไม่สบายใจเดี๋ยวเอพาไปหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังรับรองได้รับคำตอบแน่นอนไม่ก็เป็นแค่สิว
อัปมงคลมั้ง
มงคลไม่ได้ไม่ได้อย่าไปบอกสื่อนะคะพี่อายเขามากเลยอายคุณไปก่อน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 
ไปหาผู้เชี่ยวชาญค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอปุ้มชมพูนุชแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอคะจอยกลุ้มใจมากเลยค่ะเนี่ยจอยเป็นสิวค่ะเม็ดใหญ่มากแล้วพี่จิ้มก็บอกว่าเป็นกาลกินีค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ใช่ค่ะจริงๆเนี่ยนะคะสิวก็ยังอาจจะเกิดกับคนที่อายุ30-40ขึ้นไปได้นะคะเพราะว่า คนเราเนี่ยจะมีฮอร์โมนความเครียดบางทีน้ำท่วมอดนอนนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปกระตุ้น
ต่าง
ต่างๆนะคะ
เออแล้วมีวิธีแก้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ เราก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะคะลดความเครียดลดความวิตกกังวลลงแล้วก็ดูแลผิวหน้าให้สะอาดนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหามากก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อรักษาซึ่งก็อาจจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของสิวที่เป็นด้วยว่าเป็นมากเป็นน้อยอาจจะต้องฉีดยาทายาหรือว่ารับประทานยาควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ยานี่ได้ไปช่วยในตัวไหนครับในส่วนไหน
ไปฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็ลดการอักเสบ
อ๋อ โอ้ต้องฆ่าเชื้อ
ต้องฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แต่อย่างน้องจอยนี่ต้องยาฆ่าแมลงแล้วล่ะครับ
ใช่ฆ่ามา อย่างนี้หายได้ใช่ไหมคะ
หายได้ค่ะ
โอ้สงสัยจะเครียดอะค่ะเครียดเพราะว่าเกิดมาสวยอะก็เลยเครียด
แต่ว่า โอ้ถ้าอย่างน้องจอยสวยโลกนี้ไม่มีคนขี้เหร่แน่ๆ
ดูดีได้อีก เป็นไปได้อีก ดูดีได้อีก